สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะต่ายจะชวนทุกคนนะ มากำจัดคราบสกปรกนะคะนี่ค่ะในกรรไกรนะคะกรรไกรที่บ้านของใครเป็นคราบสกปรกแบบนี้นะคะ วันนี้ต่ายมีสูตรง่ายๆนะคะ ที่จะช่วยกำจัดคราบสกปรกคราบสนิมต่างๆนะคะ ที่ติดอยู่ในกรรไกรแล้วก็ต่ายจะมาแชร์วิธีที่จะทำให้กรรไกรเราคมขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ คลิปนี้ก็คือจบในคลิปเดียวเลยค่ะ วิธีการนะคะเราจะใช้เป็นผงชูรสค่ะทุกคนหาได้จากในครัวบ้านเรานะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะ เราก็หาถ้วยเปล่ามา1ใบนะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปสักหน่อยนะคะ ทุกคน เติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะคะ แบบนี้ แล้วก็ตักผงชูรสออกมาค่ะ1ช้อนนะคะ ใส่ไปเลย1ช้อนนะคะ กะกะเอานะ ละลายผงชูรสนะคะ ละลายให้เข้ากันกับน้ำนะคะ จนน้ำเนี่ยกลายเป็นสีใสเลยนะ เมื่อละลายเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ต่ายก็ได้ละลายผงชูรสนะคะ ผสมกับน้ำเปล่าเรียบร้อยแล้วนะ หลังจากนั้นนะคะ ก็นำกรรไกรมาเลยค่ะ หาผ้านะคะ เป็นผ้าขี้ริ้วนะคะ ที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ จุ่มลงไปค่ะ บิดให้หมาดนะคะ แล้วก็เช็ดได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เช็ดพวกคราบสนิมนะคะ ที่ติดอยู่ที่กรรไกรนะคะ อ้าว จะเห็นว่าเริ่มออกแล้วค่ะทุกคน นี่เห็นไหม บริเวณนี้เริ่มสะอาดขึ้นนะคะ คราบสนิมเขาก็มาติดอยู่ตามผ้านี่ค่ะ นี่นะคะ สูตรนี้นะคะจะใช้กับมีดที่เป็นสนิม จะใช้กับอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นสนิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคีมนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกเสียมเล็กๆอย่างนี้ก็ได้นะ นี่ค่ะ คราบสนิมเขามาอยู่บนผ้านี้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็สะอาดขึ้นกว่าเดิมแล้วนะ นี่เดี๋ยวมาดูด้านนี้นะคะ จุ่มลงไป บางคนบอกว่าเอ๊ะเรากินผงชูรสเนี่ยเขาจะไปทำปฏิกิริยาอะไรกับท้องไส้เราหรือเปล่านะคะ เพราะว่าคราบสนิมยังเอาออกเลยนะ ไม่ต้องกังวลนะคะทุกคน ผงชูรสนะคะเขาก็จะทำปฏิกิริยากับพวกคราบสนิมเท่านั้นค่ะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เรากินได้นะคะ ไม่ต้องกังวลนะ ตอนนี้นะคะเราก็ขัด ด้านนี้นะคะ นี่ไปได้ จำนวนหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคน ก็คือเขาจะมีปฏิกิริยากับพวกสนิมนะคะ ทุกคนถ้าเกิดเป็นคราบอื่นๆ แบบนี้เราก็เอาฝอยขัดนะ ตรงนี้ไม่ใช่สนิมนะคะ พวกสนิมออกไปหมดแล้วนะคะ เมื่อเราเช็ดแล้วนะคะทุกคนเช็ดคราบสนิมออกไปได้แล้วนะคะต่อไปจะทำยังไงให้กรรไกรของเรามีความคมมากยิ่งขึ้นนะคะก็คือจะลับคมให้กรรไกรนะอุปกรณ์ค่ะเราก็ใช้ไขควงนะคะนี่ค่ะทำแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ แบบนี้นะคะเอากรรไกรไปขูดกับไขควงนะคะก็จะทำให้กรรไกรมีความคมมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวต่ายขอขยับถ้วยนิดนึงเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเขาจะหก เนี่ยค่ะทำประมาณ1นาทีนะคะจับเวลาดูได้เลยนะจะทำให้กรรไกรของเรานะคะมีความคมมากขึ้นค่ะ หลังจากลับคมนะคะครบ1นาทีแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราลองมาตัดกระดาษดูนะคะว่าเขาจะมีความคมมากไหมนะนี่ค่ะแต่นำเศษกระดาษเปล่ามาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ชึบ ชึบ ตัดได้แบบ นี่คมตั้งแต่ ต้นจนปลายของเขาเลยนะคะวิธีการลับกรรไกรด้วยไขควงนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ เนี่ยแบบเนี้ยเขาจะได้ความคมตั้งแต่ด้านในสุดแล้วก็มาถึงปลายสุดของกรรไกรเลยนะคะ ทำง่ายมากค่ะทุกคนไขควงนะคะ ลองทำตามกันดูนะคะวิธีนี้นะคะก็จะช่วยให้กรรไกรของเรามีความสะอาดนะคะปราศจากสนิมแล้วก็ยังได้กรรไกรที่คมนะคะมาใช้งานเหมือนเดิมด้วยค่ะไม่ต้องทิ้งนะคะลองทำดูค่ะสวัสดีค่ะ